เอ้านี่เหลือนาฬิกาโทรศัพท์ก็ยังใหญ่อยู่เอาให้นาฬิกาก็เหลือใช่เลย เอ้าต่อไปอีกหนึ่งเกมอีกหนึ่งเกมนะครับหนึ่งเกม นามสกุลของใคร
แบวมาก
สั้นที่สุด ใครมีนามสกุลสั้นที่สุด สั้นที่สุดก็คือต้องพยางค์เดียวถูกไหมโอ้โหคุณเพชรดาพรมีจริงๆด้วยนามสกุล
ชุดสื่อสารให้เขาหน่อยแล้วกัน ขอลายเซ็น
พูน นะครับเอ้าสั้นจริงๆมีอีกไหมมีอีกไหมนามสกุลพยางค์เดียวเองมีอีกไหมครับมีใครสั้นเท่ากับคุณ
แนทแนท แนทแนทเขาขอลายเซ็นนะ
นามสกุลพูนมีไหมครับมีไหมครับนามสกุลสั้นที่สุดสั้นที่สุดไม่พอขอยาวที่สุดครับยาวที่สุดคิดว่ายาวกี่พยางค์กี่พยางค์ครับ
แปลหน่อยช่วยแปล
มีเปี่ยมวุฒิกุลมีเปี่ยมวุฒิกุล5พยางค์ มีใครยาวกว่า5ดาวนี้3ไม่ได้ครับยาวที่สุดครับยาวที่สุดเท่าไหร่ครับ สองคนสองท่านนะครับเป็นครอบครัวมาตอนนี้5พยางค์ยาวที่สุดมีมากกว่า5ไหมครับ มีมากกว่า5ไหมครับอะไรครับ
ตรงนั้นมั้งตรงกลาง
เดี๋ยวนะครับนามสกุลโสพลกันทรกุลโอ้โหเกี่ยวกันตรงนี้เองเอาเข้าของรางวัลไป พี่แหลมพร้อมไหมครับครับพี่แหลมพร้อมเดี๋ยวจะได้ส่งต่อหรือยังไง
รู้งานก็ DM เหมือนเดิมอ่ะ แต่เป็นรายการสด
ยังไงครับ
ช่วงเย็นๆ
โอเคงั้นผมก่อนผมให้ เอา
ชาบัน
อีโคไลนะครับอีโคไลแจกอีกบ้างครับเอ้าคุณสุภาพสตรีเมื่อกี้จะตอบเดี๋ยวน้องข้างหลังด้วยนะครับถ้าเกิดจะตอบมาหาผมถามว่าโรคมะเร็งในสตรีอวัยวะส่วนไหนระหว่างนม
เข้าไปขอเลยเข้าไปเลย
กับมดลูก อันไหนราชีวิตคนไทยสูงสุด
จะ2 ทุ่มแล้วรถจะหมดไหมหมดแล้ว
มดลูกนั่นเองนะครับเอ้าอีกที่หลัง
ฮะ
ทุ่มหนึ่งแล้วรถหมด2
มา
ทุ่ม
ยังใช่ไหมครับของรางวัลเราก็ยังมีเหลือจะแจกให้หมดสต็อกเลยใช่ไหมโอเค เอ้าคำถามต่อไปนะครับถามว่า
มันแบว มีลูกแบวเลยไม่ไหวแล้ว
ถ้าเกิดว่า คุณโดนแมงกะพรุนนะไปเล่นน้ำทะเล pattaya เนี่ยโดนแมงกะพรุน
เราก็หลบชาวบ้านเขาอยู่
คุณจะใช้น้ำอะไรล้างเมือกแมงกะพรุนออกระหว่าง
โดนแมงกะพรุนแกล้งตาย
หรือรู้
น้ำส้มสายชู
ไหมเอ้ารู้มาตอบเลย น้ำโซดา น้ำโซดา ยังใช้ได้แต่ยังไม่พอ น้ำส้มสายชูใช่ครับเพราะว่าน้ำส้มสายชูจะมีค่าความเป็นด่างมากกว่าโซดาโซดาใช้ได้แต่ว่าจะได้ผลไม่ดีสู้น้ำสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูไม่ควรใช้น้ำเปล่าด้วยนะครับไม่ควรใช้น้ำเปล่าด้วยสำหรับล้างเมือกแมงกะพรุนอ้าว อีกไหมอีกหนึ่งอันนี้เป็นเกมดีกว่า เป็นเกมดีกว่าครับขออาสาสมัคร สองคนบนเวทีครับขออาสาสมัครสองคนบนเวทีแจกอะไร ขอรางวัลใหญ่ๆหน่อยได้ไหม
ห่วงด้วยไม่ยอมลงล่าง
ขอรางวัลใหญ่